สวัสดีครับ วันนี้ก็ ผมนะครับโอ ปูปัญญานะครับช่องโอปัญญาสนองยจิต วันนี้จะ <coughs> มาคุยนะครับ จะชวนคุยมาคุย มาเล่าให้ฟัง ก็ดูมามากนะครับ ผมตามนั้นเลยนะครับตามหัวข้อเรื่องอะไรวางเปิด แหกนะครับ ถ้าอยาก ก้าวข้ามสภาพที่ไม่พึงปรารถนาไม่ต้องการ เราต้อง วางเปิดแล้วก็แหกมัน วางอะไรเปิดอะไรแหกอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก่อนอื่นนะครับผมขอ เข้า ปูพื้นในปูผม ถึง สภาพข่าวมาภาพข่าวที่เรา สภาพข่าว ที่เราได้รับจากช่องต่างๆผมก็ดูช่องต่างๆดูเยอะมากครับ ดูมากจน <laughs> เกือบว่าจะไม่ทำอะไรเลยในช่วงนี้เฝ้าแต่โทรศัพท์ดู ช่องนั้นบ้างช่องนี้บ้างฟังคนนั้นพูดบ้างฟังคนนี้พูดบ้าง เปิดใจนะฟัง ทุกฝ่ายนะ มีคนหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเรานอกจากผมได้ฟังผมอยากพวกเราฟัง ก็คือ พ่อเลี้ยงเจพ่อเลี้ยงเจ พ่อเลี้ยงเจนี่ พูดง่ายๆก็คือ เคยเป็นอดีต สลิ่มตัวพ่อ สลิ่มตัวพ่อแล้วก็อยู่ยุคโค่น อำนาจทักษิณอะไรประมาณนั้นเป็นยุคที่ร่วมต่อสู้ในการล้มทักษิณการอะไรเป็นเคียงข้างกับ น่าจะ รุ่นคุณสนธิลิ้มทองกุลเลย ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่อง หลายๆเรื่องนะครับ ฟังคุณเจนะครับฟังพ่อเลี้ยงเจแต่ว่าการ บางเรื่อง ท่านเล่าผมเชื่อว่าท่านเล่าด้วยความ ไม่มีอคตินะพูดตามความไม่มีอคติหมายความว่าไม่มีอคติต่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่ท่านพูด ตามเรื่องราวเหตุการณ์ของแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่มีมา และท่านก็ เปิดโปง ว่า คนที่บอกว่าดีดีดีเนี่ย ดียังไง <laughs> ดียังไงทหารที่เราชื่นชมว่ารักชาติเชิดชูชาติ อะไรมากๆเนี่ย จริงหรือเปล่า แม้แต่ คนที่ผมอยากพูดถึงเลยเพราะว่าที่ผมชอบมากก็คือพลเอกประยุทธ์นะ ผมเคยชอบท่านแบบ <laughs> ชอบท่านแบบชอบมากๆพอผมฟังพ่อเลี้ยงเจผมเลยอ้าว เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆเลย ท่านเป็นคนอย่างนั้นจริงๆเลย บางที แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อตาม เพราะว่าที่พูดมันคือความจริงจริงๆแล้วเราก็พอจองเหตุการณ์ได้เพียงแค่เราไม่รู้เบื้องลึก แต่พอมีคนมาพูด อันนี้มาเนี่ย คือถึงได้เข้าใจภาวะมันสามารถปะติดปะต่อภาพได้ ด้วยความที่ผมก็อยู่ในช่วง ยุคสมัยมันพอดีก็พอมีคนมาก็เลยปะติดปะต่อความได้ ปะติดปะต่อความได้อันนี้ผมไม่พูดอะไรเยอะนะครับก็อยากให้ พวกท่านไปฟัง นะนี่คือที่เจอมาและนอกจากนั้นก็เจออีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคนที่ไม่ได้เด่นดังอะไรหรอกครับเป็นคนกันธรรมดาแต่ว่าท่าน ก็วิเคราะห์ ว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ ท่านสวนกระแสคนอื่นว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ มันจะเป็น เหมือนปี 2554 2554 จะเกิดภาพอย่างนั้น 2554 ท่านบอกไว้นะครับ ว่าจะเกิดอย่างนั้น 2554 แล้วก็อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนธรรมดามากๆ เป็นชาวบ้านธรรมดามากเป็นน้องชายผมเองครับ น้องชายผมเอง น้องชายผมเอง น้องชายผมบอกว่า เขายกนักการเมืองครับ คนที่กำลังมีกระแสตอนนี้ก็คือ ดร.ยศนันท์ น้อง ภาพของ ดร.ยศนันท์ตอนนี้กระแสของดร.ยศนันท์ตอนนี้ เท่ากับกระแสเท่ากับหรือแรงกว่ากระแสของ คุณทิมพิธาช่วงปี66เท่ากับหรือแรงกว่าเท่าน้องบอกว่าเท่ากับหรือแรงกว่า แต่ผมก็แย้งน้องว่า พิธากับเชนต่างกัน น้องก็บอกว่าใช่ กระแสของ พิธากับเชนต่างกันตรงที่เชน เห็นภาพชัดเจนกว่า <coughs> เห็นภาพชัดเจนกว่าและฐานมวลชน มันเป็นมวลชนเดิม ของเพื่อไทยเดิม พอได้ฟัง ความหวังมันเกิดขึ้น แล้วมันส่งผลน้องว่าส่งผลถึงขั้นว่าคนที่เคยปังใจช่วงปี66เชื่อว่ากลับมาหมด เชื่อว่ากลับมาหมด ไอ้จะว่าแต่พวก ว่าจะว่าแต่คนเสื้อแดง ที่จะกลับมา แม้แต่ เสื้อเหลืองบางส่วน ที่เป็นเสื้อเหลืองที่เลือก ที่ปันใจมาให้ที่ไม่เลือกประชาธิปัตย์ปันใจมาให้พรรคส้ม ก็ไม่กลับบ้านฟ้าทั้งหมด ก็จะกลับมาที่ก็จะไหลมาเพื่อไทย อันนี้ <coughs> คือน้องพูดนะครับคือน้องพูด น้องพูดแล้วแม้แต่ภาคใต้ แม้แต่ภาคใต้ ช่วงนี้ ถึงอาจจะไม่ได้สสเพิ่ม ถึงอาจจะไม่ได้สสเพิ่มแต่ที่แน่คือคะแนนเพิ่มแน่นอน คะแนนเพิ่มแน่นอนเพื่อไทยไม่ได้อยู่ที่4ที่5ของบอร์ดนับคะแนนของแต่ละเขตแน่นอน จะอยู่ ประมาณ3 4ถึง2และบางพื้นที่อาจเบียดขึ้นมาถึง1อันนี้ คือภาพ ที่น้องเขาวิเคราะห์น้องเขาวิเคราะห์ น้องเขาวิเคราะห์แบบคนธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้เอา เรื่องหลักวิชาการอะไรมาแต่ว่าวิเคราะห์จากภาพที่เห็น จากภาพที่เห็น จากภาพที่เห็นแล้วก็วิเคราะห์จาก บางทีเขาก็มีเพื่อนของเขาเนาะเขาก็มีเพื่อนมีอะไร มีโซเชียลอะไรมีการแลกเปลี่ยนคุยกันที่มัน เขาก็มีของเขา แต่ อันนี้คือ สามเรื่องสามเรื่องที่พูดก็คือว่า ดู สามแหล่งข้อมูลเนาะสามแหล่งข้อมูลก็คือพอเวียงเจ แล้วก็มีอีกคนที่พูด แล้วก็จริงๆแล้วมีเยอะมากครับที่พูดเรื่องการเลือกตั้งนะเรื่องการเลือกตั้งว่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะ ไม่คาดคิด ทีนี้มาถึง ตัวผมเองเดี๋ยวผมก็จะใส่ตัวผมเองตอนท้ายนะ ใส่ตัวผมเองตอนท้าย มา คืนมาว่า สวัสดี5ท่านนะครับขอโทษด้วยครับที่อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้คุยด้วยนะครับสวัสดีถ้าใครมีอะไรประเด็นอะไรแลกเปลี่ยนมีประเด็นอะไรแลกเปลี่ยน ท้องที่ของทุกท่านเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงก็คุยได้นะครับ สวัสดีครับทักทายขอบคุณมากคุณ อ่านว่า เพิ่มเนาะ PEM เพิ่มหรือเปล่าคุณเพิ่มสวัสดีครับผม มาทักทายกัน2560มาจากที่ไหนนะ มาจากไหนเอ่ยมาจากไหนเอ่ย พิมพ์อะไรมาได้นะครับอยากคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับอยากคุยเรื่องอะไรบ้าง ชวนคุยแนะนำตนเองรู้จักกันไว้เป็นกำไรของชีวิตนะครับ เป็นกำไรของชีวิต ทุกคนอยากได้กำไรนะ <laughs> ค้าขายก็อยากได้กำไร แต่กำไรชีวิตนี่เป็นสิ่งที่ควรหานะบางทีหนึ่งในนั้นที่ได้ง่ายๆก็คือการรู้จักผู้คน ผมเคยทำคลิปและพูดเสมอในคลิปใน TikTok นะครับใน TikTok ไลฟ์ใน TikTok พูดเรื่อง คุณแต่มีคุณอนันต์ยิ้มไม่ต้องลงทุนแต่มีคุณ ครับนะครับ เราให้ไว้เถอะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้คืน ใจนะเราให้เถอะครับ ไลค์เราให้เถอะครับเดี๋ยวเราจะได้คืน ถ้าใครให้ใจคนนั้นก็จะได้ใจนะครับถ้าใครไม่กล้าให้ใจใคร เราก็จะไม่ได้ใจจากใครเหมือนกันนะครับการให้ ตามหลักพุทธศาสนานะครับวัฒโนปฏิวัฒนัง ผู้ไหว้ย่อมได้รับไหว้ตอบผู้ให้ย่อมได้รับการให้ตอบนะครับ หรือที่เราเคยได้ยินง่ายๆ ได้ยินหลักการง่ายๆคือถ้าเรายิ้มให้กระจกกระจกก็จะยิ้มให้เรา หน้าเราบึ้งให้กระจกกระจกก็จะบึ้งให้เรา ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่เข้ามาทักทายขอบคุณ5ท่านนะครับขอบคุณ5ท่านใครมีอะไรพิมพ์เดี๋ยว ผม เอางี้ว่า คนเข้ามา <laughs> คนเข้ามาอีกสักให้ได้สักนะครับเดี๋ยวผมจะคุยคนเข้ามา10ท่าน สัก10ท่าน ได้ไว้สัก5ไว้นะได้ไว้สัก5ไว้โอ้เป็นเรื่องยากเลยนะเป็นเรื่องใหญ่เลยโอกาสที่จะได้ไม่มีเลย10เนี่ยอาจจะพอมีคนเข้ามา10คนอาจจะมีพร้อมกัน10คน แต่ว่าโอกาสจะได้5นี่ยากครับ เพราะไม่มั่นใจเรื่องความเสถียร ของสัญญาณโทรศัพท์นะของสัญญาณโทรศัพท์ ก็ เข้าประเด็นเลยนะครับ เข้าประเด็นเลยก็คือว่า วางเปิด แหก ถ้าอยากก้าว ข้ามสภาพที่เราไม่พึงปรารถนาสภาพที่ไม่พึงปรารถนาเมื่อ หรือภาวะที่ ผมมองสองอย่างนะครับ การเมืองเที่ยวนี้เนี่ย โดยเฉพาะ สภาวะโลกเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว แหกตาดูแหกหูฟังแหกปากถามสามแหกแล้ว เราอย่าเพิ่งดูเฉพาะในประเทศเรา ดูรอบโลกดูรอบโลกดูเพื่อนบ้านดูเพื่อนบ้านใกล้ๆบ้านเราอย่างเช่นเขมรพม่าครับ เราดู ไปไกลกว่านั้นครับ ไปสหรัฐ จีน สหรัฐจีน สหรัฐกับอะไรนะกำลังจะเป็นสงครามกันอยู่ แล้วก็ รัสเซียยูเครนเลยเพราะฉะนั้นความอับภาวะพวกนี้มันมีอยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เรา จะต้องมองตาดู แหกหูฟังก็คือฟังเสียงรอบโลกรอบข้างรอบตัว ครับในประเทศไทยถ้าในบ้านเราปัจจุบันแหกตาดูก็คือดู สื่อต่างๆ จากทุกช่องสื่อพยายามดูให้มันครอบคลุมนะครับอย่าปักหลัก อย่าจมปัก <laughs> อย่าปักหลักอย่าจมปักอยู่ กับค่ายใดค่ายหนึ่ง คนที่ดูก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าก็ดูช่องของสีส้มบ้างช่องเสียส้มบ้างช่องไทย PBS ช่อง3ช่อง7ช่อง5คน ที่ดูแต่ช่อง375ช่องฝ่ายไทย PBS ที่เป็นกองเชียร์ ส้มทั้งหลายก็ไปลองไปฟังช่องท็อปนิว ช่องก้าวหน้า ช่องของคุณสนธิ บ้างนะครับบ้างนะก็ เลยฟังสื่ออิสระ คนที่ไม่มีค่ายไม่มีสังกัดแต่อาจจะเอ็นนั่นเอ็นนี่บ้างแต่ว่าด้วยความที่ผมเชื่อว่าเขาเป็นวิชาชีพถึงเขาอาจจะชอบคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้แต่ถ้าเขา เสนอแต่เรื่องราวคนเดียวนะ มันก็จะไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ไปเสนอทุกคนพอเขานำเสนอทุกคนเขาอาจจะใส่อะไรส่วนตัวเขาไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ยิ่งเขาถาม ตียิ่งเขาถามตียิ่งเขาถามแทง ผมชอบดูเวลาช่องที่ไม่ ได้เป็นฝั่งเพื่อไทยไม่ได้เป็นฝั่งเพื่อไทยไม่ได้เป็นฝั่ง อาจารย์เชนหรือไม่ได้เป็นฝั่งส้ม เชิญ คนจากพรรคส้มคนจากพรรคเพื่อไทยคือดร.เชนหรือ คุณเทงไป ยิ่ง คนพวกนี้คนกลุ่มนี้นะครับผมไม่ใช่บอกขอถอนคนกลุ่มนี้พิธีกรค่ายนี้ พยายามถาม ที่เป็นการยัดอะไรเข้าไป มากๆแต่ นั่นแหละเป็นการพิสูจน์ คนของฝั่ง เนี่ยได้ดีว่าเมื่อเจอภาวะเช่นนี้แก้ยังไงเมื่อเจอคนที่เขาถามด้วยอาจจะใส่อคตินิดนึง แล้วแก้ยังไง ผมมองว่าที่ดร.เชนท่านได้รับการยอมรับก็คือเมื่อท่านโดนบี้มากๆในเวทีต่างๆในการถกสัมภาษณ์ก็ดีในการดีเบตก็ดีในการถูกบี้มากๆแต่ ท่านสามารถ ไม่ไปตามเกมดึงเกมขึ้นมาท่านเป็นคนควบคุมเกมและท่านอยู่ในจุดยืนของท่าน ท่านอยู่ในจุดยืนของท่าน จนคน ที่ กลุ่มนั้นนะครับคนกองเชียร์กลุ่มนั้นฟังแล้วเริ่มเอ๊ะเริ่มอะไรเริ่มตามเริ่มเปิดใจมากขึ้น เริ่มเปิดใจมากขึ้นผมเลยชอบดูช่องที่ บางทีถ้าดู Voice News ใช่ไหมครับถ้าดู Voice News ถ้าดูอะไรพวกที่เป็นช่องของเครือข่ายเสื้อแดงอยู่แล้ว ยังไงก็จะต้องได้รับ มุมมองที่เป็นบวกอยู่แล้ว มุมมองที่เป็นบวกอยู่แล้ว แต่บางที ช่องเสื้อแดงเอง ช่องฝั่งเพื่อไทยเอง เขาก็เชิญคนที่เป็นกลางหรือคนที่อาจจะไม่กลางเลยมาพูด มาพูด มาพูดเพราะนั้นพอเราฟังเราก็จะได้เห็นมุมมอง ได้เห็นมุมมองที่ผมคืนมา ผมรู้สึกว่าผมไปมาผมจะหลงประเด็นไป ผมคืนมาที่ วาง เปิด แหกนะครับวางเปิดแหก ตอนนี้จะถึงวันเลือกตั้งนะครับมันเป็นความจำเป็นที่ ใครที่ยังไม่ตัดสินใจหรือตัดสินใจแล้วแต่ ยังไม่ ตัดสินใจแบบ ยังพอจะเปลี่ยนได้ หรืออาจจะเปลี่ยนนาทีสุดท้าย ผม อยากให้ท่านอีกรอบนึงคือวางอคติ วางอคติ เวลายังพอเหลืออยู่วันสองวันวางอคติ แล้วก็เปิดใจ วางแล้วก็เปิด วางอคติเพราะถ้าท่านถืออคติ ท่านถืออคติ มันก็จะทำให้ท่านไม่เห็นสิ่งที่มันเป็นจริงตามที่มันเป็น ความจริงตามที่มันเป็นท่านเห็นที่มันพร่ามันมัวมันผิดจากความเป็นจริงเพราะนั้นถ้าวางอคติไม่หลักเริ่มแรกวางเรื่องหลักว่า มันยังไม่มีอันนี้ มันยังไม่
ของน้องโชคโชค ของน้อง